จอ LED คืออะไร จอ LED เป็นเทคโนโลยีผลการแสดงหน้าจอ ที่ใช้แผง LED เป็นแหล่งกำเนิดแสง ทั่วโลกนิยมใช้จอ LED ในเชิงพาณิชย์ ซึ่งข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของจอ LED นั่นก็คือการประหยัดพลังงาน เราสามารถปรับค่าความสว่างของแสงหน้าจอได้ตามต้องการ นอกจากนี้จอ LED ยังทนทานต่อแดดและฝนอีกด้วยค่ะ